สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงความรักชาวราศีกันย์ค่ะ ประจำปักแรกพฤษภาคมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม ชาวราศีกันย์ค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ในคลิปนะคะจะเป็นความรักของคนโสดในช่วงแรกนะคะ ช่วงที่สองความรักของคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย สำหรับท่านที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่มั่นใจว่าตัวเองโสดหรือมีแฟน ดูดูทั้งสองส่วนเลยก็ได้นะคะ บางทีในส่วนของคนโสดก็ไม่ได้โสดจริงซะทีเดียวนะคะ คนมีแฟนก็เหมือนกับบางทีก็กึ่งโสดกึ่งมีแฟนนะคะ ดูเรื่องราวไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ บางท่านราศีตรงกว่า บางท่านก็มาเคยมาคอมเมนต์บอกลัคนาตรงกว่า อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เลยนะคะ ดูเรื่องราวเป็นหลักนะคะ อย่างอื่นไม่ต้องไปโฟกัสมาก เพราะว่าเป้าหมายหลักนะคะ คืออยากให้ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หยิบจับบางสิ่งบางอย่างนำไปปรับใช้นำไปประกอบการตัดสินใจในปัญหาในความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ ซึ่งหวังว่ามันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ มาเริ่มที่คนโสดเลยค่ะ ได้นะ ตอนนี้คุณนะคะ ได้ราชาถ้วยนะ ได้เก้าดาบ The Lover แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ต้องบอกว่าโสดไม่จริงแหละนะ โสดไม่จริงมีสองกรณี กรณีแรกนะคะ มีคนมาคุย มีคนมาคุย มีคนมาให้คุณพิจารณา แล้วคุณก็หวั่นไหวด้วย คุณรู้สึกดีกับเขา แต่มันมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณไม่กล้า นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย อาจจะเป็นชาวต่างชาติ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าคุณกลัวผิดหวัง เราเคยผิดหวังในความรักมานะคะ แล้วยิ่งมาดูในไพ่ช่วงปักแรกพฤษภาคมเนี่ย มันมีพลังงานของการแบบว่าเรื่องราวเก่าๆเยอะเลยนะคะ ทั้งสี่ใบออกมาได้ไพ่พระนะคะ The Hierophant ได้ห้าเหรียญ ได้แปดดาบ แล้วก็อัศวินถ้วย บ่งบอกถึงคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่านะคะ ยังคง ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ซึ่งตอนนี้แน่นอนสิ่งที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ คือคุณจะรับโอกาสใหม่ที่เข้ามา คนใหม่ที่เข้ามา หรือว่าคุณจะ รอคนเก่านะคะ แน่นอนมีความอ่อนไหว ยังไม่ได้เข้มแข็งมากพอ ยังมีเรื่องต้องคิด ยังมีเรื่องต้องพิจารณานะคะ ในตอนนี้มันเหมือนกับว่า <laughs> มันวนเวียนไปมาในในหัว ในความรู้สึกของคุณ มันไม่นิ่งเอาซะเลยค่ะ คุณอยากให้ตัวเองแบบว่านิ่งมากกว่านี้ คุณอยากให้ตัวเองเข้มแข็งมากกว่านี้ แล้วก็เอ่ออยากให้ตัวเองแบบว่าไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ ซึ่งก็จริงนะ มันมีเด็กถือเหรียญ ตอนนี้คุณมองถึงอนาคตอยู่หรอกคุณคุณก็มีความหวังว่าอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดี แต่เราเรายังอยากได้ความมั่นใจมากกว่านี้ อยากได้ความมั่นใจจากคนที่เข้ามาคุย อยากได้ความมั่นใจกับตัวเองว่า ว่าเราจะไม่ถอยกลับนะประมาณเนี้ยนะคะ ชาวราศีกันย์ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ หรือที่วนเวียนอยู่ในความรู้สึกคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นกรกฎพิจิกมีนนะคะ อย่างที่บอกอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย และอาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากคุณค่อนข้างเยอะก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นราศีเมถุนนะคะ กรกฎพิจิกมีน หรือราศีพฤษภเนาะ เอาล่ะ ทีนี้แล้วปักแรกพฤษภาคมล่ะนะจะดีขึ้นไหม แน่นอนด้วยหน้าไพ่ที่พูดเมื่อกี้นะคะ ปักแรกพฤษภาคมเนี่ย คุณเองคุณยังวนเวียนอยู่กับปัญหาเก่าๆนะคะ ยังไม่กล้า ยังไม่มั่นใจ คุณกลัวว่าถ้าคุณเริ่มพิจารณาคนใหม่ ถ้าคุณปล่อยใจคุณให้เป็นอิสระรับพิจารณารับคนใหม่ๆเข้ามา คุณกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเดิม นะคะ รวมถึงไม่ใช่แค่กลัว คือคือบางท่านยังอาจจะรู้สึกเหมือนกับรอรอแต่ถามว่าถ้าถ้าถ้าถามใจคุณจริงๆอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปล่อยวางคนเก่านะคะ คุณอยากจะลืม คือรู้สึกว่าเออถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วอ่ะเราน่าจะจบไปแล้วแหละกับคนเก่าแต่ว่าแต่ใจบางทีมันไม่ทำตาม ถ้าพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลคุณก็ไม่อยากจะหลอกตัวเองแต่พอจะเริ่มต้นใหม่ปุ๊บมันก็มันก็ลังเลขึ้นมาทันทีมันไม่เหมือนคนที่เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่มีคนใหม่เข้ามาคุณก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเก่าๆมันอาจจะไม่ได้มีความขัดแย้งนะคะแต่พอมีคนใหม่เข้ามาเราจะรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะหรือเราจะ เราจะเริ่มต้นใหม่หรือเราจะวนเวียนกลับดีอะไรประมาณนี้บางท่านนะคะบางท่าน บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีคนใหม่เข้ามานะคะถ้าไม่มีคนใหม่เข้ามานั่นหมายความว่าปักแรกพฤษภาคมคุณคุณจะได้รับข่าวข่าวบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างของคนเก่าของคุณแล้วมันทำให้ความรู้สึกของคุณมันปะทุความรู้สึกที่เหมือนจะดีขึ้นมันจะปะทุกลับมาอีกแล้วคุณจะรู้สึกมาวนมาวุ่นวายใจมากังวลอะไรอีกนะคะเช่นบางทีเขาอาจจะติดต่อกลับมาหรือบางทีอาจจะมีคนเอาข่าวเขามาเล่าให้คุณฟังนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกดีรู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะปนเอ่อปนความทุกข์ใจด้วยอะค่ะเพราะเรามองไม่เห็นอนาคตนะ โดยสรุปนะคะมันเป็นความวุ่นวายใจเนาะ The Sun ขึ้นมาเป็นไพ่สรุปนะคะจริงๆก็ต้องอยากจะบอกว่าเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเนาะ <laughs> The Sun เป็นเอ่อ The Sun เป็นไพ่ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่โอกาสใหม่ๆอะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะความสุขซึ่งเป็นเป็นความสุขที่มองไปถึงอนาคตนะมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันแล้วก็คาดหวังถึงความสุขในอนาคตได้เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นขออนุญาตแนะนำว่ามองไปที่อนาคตดีกว่าแล้วก็พยายามปลดปล่อยตัวเองออกจากอดีตให้ได้นะคะคนโสดราศีกันย์อันนี้ต้องเอาใจช่วยเลยทีเดียวค่ะ เอาให้ได้โดยเร็วนะคะ มาดูในส่วนของคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยค่ะ คนมีแฟนนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง The Tower มีปัญหาแน่นอนค่ะบางท่านทะเลาะเบาะแว้งบางท่านมีปัญหากันหนักบางท่านห่างกันนะคะแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางอาจจะจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะซึ่งบางทีคุณไม่คิดว่าคือบางทีบางทีทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆมีปากเสียงกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ เอ่ออยู่ดีๆวันดีคืนดีอ้าวมันบานปลายแฮะคุมไม่อยู่นะคุมไม่อยู่อาจจะทำด้วยคำพูดคำจาหรือยังไงก็ตามแต่หรือบางทีคุณอาจจะรับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างกระทันหันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าโอ้ไม่ได้แล้วนะคะอาจจะแต่ต้องบอกว่ามันหยุดนะคะมันหยุดนิ่งไปไปในระดับหนึ่งนะมีเด็กถือไม้นะคะคุณสองคนอาจจะรอจังหวะเวลาที่จะพูดจะคุยรอจังหวะเวลาที่จะปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่รู้สึกเหมือนกับว่าเออค่อนข้างจะกังวลจะได้คุยกันไหมนะแล้วก็จะปรับความกันจะปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่านะคะ เรื่องของการพูดคุยสื่อสารนะสำคัญเลยทีเดียว นะคะตอนนี้มันเหมือนกับเหมือนกับว่ารอจังหวะว่าจังหวะไหนถึงจะได้คุยกันนะคะปัญหานะคะอาจจะพยายามที่จะแก้ไขกันอยู่คุณคุณสองคนนะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะเป็นวิชาชีพเฉพาะอะไรอย่างนี้เนาะตำรวจทหาร เอ่อทีนี้ต้องบอกว่าไอ้รักกันนะยังรักกันอยู่นะยังมีความทรงจำดีๆต่อกันแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่ามันมันต้องดูกันต่อไปว่าจะแก้ไขกันได้หรือเปล่านะคะแต่มีแนวโน้มว่าก็จะรอรอจนกว่าจะได้คุยรอจนกว่าจะได้ปรับความเข้าใจมีความคาดหวังว่าจะกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมอยู่นะคะ แต่ปัญหาอาจจะแตกต่างกันไปนะสำหรับชาวราศีกันแต่ละท่านแต่โดยรวมแล้วสถานการณ์มันอยู่ประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ของชาวราศีกันหน่อยนะคะ มี Temperance นะคะ มีสองเหรียญ มีสองถ้วยนะคะ มาดูคนรักของคุณค่ะ The Fool ตอนนี้เขาใช้ชีวิตอิสระเลยทีเดียวค่ะ Wheel of Fortune แปดถ้วย มีความรู้สึกว่าแฟนคุณเนี่ยอิสระเสรีเลย ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่นะคะ เขาเองเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินออกจากความสัมพันธ์เดินออกไปตั้งหลัก หรือเดินออกไปด้วยด้วยที่ทะเลาะกันล่าสุดด้วยที่ปัญหาล่าสุดนะคะ ส่วนคุณต้องบอกว่าคุณพยายามอย่างเต็มที่ที่จะประคองไว้ พยายามจะไม่ให้มันมีการเลิกลาเพราะคุณยังรักยังรักมากแล้วคุณยังอยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป คุณพยายามประคองเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็พยายามหาทางอยู่ว่าทำยังไงถึงจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ ทำยังไงถึงจะทำให้ความสัมพันธ์มันสามารถจะไปต่อได้ อยากพูดอยากคุยมากๆนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะคิดถึงเลยไม่ได้คุยกันอาจจะสักพักหนึ่งละนะคะ ตอนนี้มันเหมือนมันมีระยะห่างระหว่างคุณสองคน แน่นอนเพราะว่าของเขาอย่าง The Fool Wheel of Fortune เนี่ยบางทีเขามองไปถึงอนาคตแล้วด้วยซ้ำนะคะ ใช้ชีวิตอิสระเดินออกจากความสัมพันธ์แล้ว แต่ว่าต้องบอกว่าด้วยด้วยด้วยความรู้สึกของหน้าไพ่นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่ได้ปล่อยมือจากคุณซะทีเดียว นอกจากชีวิตอิสระของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง สิ่งที่เขาตามใจตัวเองอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องงาน คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะเขามีอะไรในที่เขาต้องรับผิดชอบเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ตามของเขานะคะมันเหมือนกับว่าเขาเขาเป็นคนที่ ที่มองเห็น มองถึงความจำเป็นของเขามาเป็นอันดับหนึ่ง เลิกงานเขาก็อยากมีอิสระอยากที่จะทำนู่นทำนี่ตามใจเขานะคะโดยที่ว่าไม่ต้องมาพะวักพะวงว่าต้องมาเอาใจใส่คุณต้องมานู่นนี่นั่นนะคะคนคนนี้เป็นแบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีอนาคตนะเป็นคนที่แบบว่า เรียกได้ว่าหน้าที่การงานหรืออะไรคือคือค่อนข้างสมบูรณ์แบบอะมีเสน่ห์นะคะ แล้วตัวเขาเองที่เดินออกไปเขาก็เดินออกไปทั้งๆที่ความรู้สึกก็ยังดีต่อคุณอยู่นั่นแหละนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วปักแรกพฤษภาคมนะคะความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ได้ The Hierophant นะคะได้ไพ่พระนั่นหมายความว่าอออยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างนิ่ง The Emperor ก็นิ่งเช่นเดียวกัน <laughs> มันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างสนใจเรื่องอื่นนะคะไอความรู้สึกดีต่อกันก็มีอยู่หรอกนะเขาก็คือคือไม่ได้ตัดขาดกันอะนะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณเองคุณก็ไม่ได้สนใจจะไปกดดันเขาเขาเองเขาก็ทำในสิ่งที่เขาต้องทำทำมาหากินของเขาไปเรื่อยนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในจุดที่กำลังพิจารณานะคะสามไม้นะคะในปักแรกพฤษภาคม อยู่ในจุดที่กำลังพิจารณาก็ไม่ได้สบายใจมากแต่พยายามจะนิ่ง นะคะทั้งสองฝ่ายแหละยังมีความมั่นคงอยู่นะคุณทั้งสองคน เอ่อเขาเองเขาก็ไม่ได้อยากจะเลิกคุณเองคุณก็พยายามที่จะไม่เลิกนะคะ มีความลังเลสูงมากค่ะ ยังไม่แน่นอนนะคะสำหรับบางท่านนะคะประเด็นที่คุณทะเลาะกันนะอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันหนึ่งละสองอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงนะคะสามอาจจะมีเรื่องปัญหาลักซ้อนคุยซ้อนอันนี้ก็เป็นไปได้แต่ต้องบอกว่าปักแรกพฤษภาคมนะคะยังคงอึมครึมอยู่นะคะถ้ามี มือที่สามก็คนกลางยังไม่ตัดสินใจนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณสองคนก็ยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้นะคะใครบางคนกำลังคิดอยู่ว่าเเขาจะเขาจะโสดต่อไปเลยหรือเขาจะกลับมาหาคุณส่วนคุณเองแน่นอนมีความรู้สึกว่าคุณพยายามนะคะคุณต้องพยายามที่จะประคับประคองเอาไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทีนี้นะคะมาดูคำแนะนำหน่อยนะคะ The Hermit คือจริงๆแล้วอ่ะหน้าไพ่มันขึ้นมาทั้งไพ่พระทั้งไพ่ฤาษี ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งพระทั้งฤาษีต้องบอกว่าไม่ได้โดดเด่นเลยนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่โดดเด่นไม่โดดเด่นแล้วจะต้องเลิกนะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ที่คุณต้องคิดมากกว่านะคะเอ่อเราเราอย่าเอาความรักเป็นตัวตั้งนะคะต้องเอาเหตุผลต้องเอาความเป็นจริงโดยที่ไม่หลอกตัวเองต้องพยายามที่จะพิจารณาความสัมพันธ์นะคะแน่นอนคุณยังรักเขาคุณยังอยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปต่อได้นะคะโอ้ The Hermit Justice หนึ่งเหรียญนะคะคำแนะนำแบบว่าเต็มที่เลยนะคะคือคุณต้องถามใจตัวเองให้แน่ก่อน นะคะเอ่อจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากที่ใช้คำว่าถามใจเอาเป็นว่าไม่ถามใจ ทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะใช้เหตุใช้ผลล้วนๆนะคะไม่เอาความรู้สึกเพราะถ้าเอาความรู้สึกมีความรู้สึกว่าคุณคุณด้วยความที่เรายังรู้สึกดีแล้วเรายังรู้สึกว่าเราอยากจะรอนะคะเราอยากจะรอจนถึงที่สุดรอจนกว่าได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแก้ไขปัญหาอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าแฟนคุณมันเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าแฟนคุณไม่พร้อมทั้งหน้าไพ่ราชาไม้ของเขาหรือ The Fool ของเขาเนี่ย นะคะหรือแม้กระทั่งในความสัมพันธ์มันมีเจ็ดถ้วยมี The High Priestess ขึ้นมามันบ่งบอกถึงความลังเลค่ะบ่งบอกถึงคนที่อาจจะยังรักอิสระยังอยากที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำเขาอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการงานหรือเป้าหมายส่วนตัวเขาที่เขาต้องไปให้ถึงซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เรื่องความรักนะคะดังนั้นตัวคุณเองคุณอาจจะต้องพยายามเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะว่าคุณพร้อมไหมที่จะรอเขาตรงนี้แล้วรอแล้วมันจะได้ประโยชน์หรือเปล่ามันจะมีอะไร ดีขึ้นไหมนะคะ The Hermit Justice คุณต้องยอมรับความจริงให้ได้ แล้วก็พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลถ้าไม่ไหวเราก็ต้องไปใช้ชีวิตของเราแล้วนะคะ ถ้ามันไม่ไหว หมายถึงว่าเราใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะนำมาประเมินสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนว่าเราต้องประเมินเองอะนะคะด้วยด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ด้วยด้วยความรู้สึกที่ที่ไม่หลอกตัวเองด้วยนะคะอันนี้อาจจะยากไปนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วคิดว่าชาวราศีกันย์คุณคุณเป็นคนที่ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองคุณต้องรู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่อยู่ที่ว่าคุณก็มีความอดทนสูงไงนะคะ คือถ้าเราเราเชื่อมั่นว่ามันจะไปได้เราก็อยากจะอดทนนะคะก็ก็ขออนุญาตแนะนำว่าบางทีมันยังอีกไกลเนาะ หนึ่งเหรียญกว่าจะถึงสิบเหรียญนะคะกว่าจะได้แต่งการแต่งงานมันอีกนานแล้วก็คุณจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนนะลองดูว่าสามารถที่จะปรับให้ความสัมพันธ์มันลงตัวได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะลองพิจารณาดูเนาะใช้เหตุใช้ผลนะคะอย่าใช้ความรู้สึกก็ฝากชาวราศีกันย์ไว้ประมาณนี้นะคะทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีแฟนแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนำไปประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะเท่านั้นแล้วก็ปักหลังพฤษภาคมนะคะค่อยกลับมาเช็คดวงความรักกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ